สองร้อยก้อนเนาะ
แม่นครับอาจารย์
อิฐสองร้อยปูนสิบสอบ
เสือผัดเสือโต
เสือเออ เออเออนั่นละ แห้งโพดไปจัก
ลงทุนบ่
เออเอาอิฐลงนี่ก่อนก็ได้หมองโน่นๆนี่ เออหมองเจ้ายืนนี่ละ เออเรียงมาหันเลย เอออิฐลงแล้วแล้วก็ทรายมันลงหมองหลุมนี่ละ เปิดได้บ่ล่ะ เปิดพอดีเนาะ สองร้อย เออเรียกมาหันเลยก็ได้ อิฐสองร้อยทรายสามคิวปูนสิบสอบ